ดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ขนมกระดาษไม่แท้ค่ะ และขนมกระดาษไม่แท้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะขนมกระดาษไม่แท้ นะ มีรสโค้กด้วยรสแอปเปิ้ล รสอะไรก็มีหลายอย่างเลยนะเหมือนขนมกระดาษแท้นะล่ะ อันนี้เราซื้อแบบไม่แท้มารีวิวก่อนไง นี่เป็นหน้าแผ่นแบบ แผ่นบางมากเพราะเราเคยกินไปแล้ว เราแกะมาแล้วนะ ไปแกะกันเลยแกะง่ายมาก ไปดูวิธีแกะกันเลย นี่นะคะ นี่น้ำเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็แค่ดึงขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมแล้วก็เลื่อน โอเคนะคะ ไปแกะกันเลยแกะได้แล้วนะ
กูรู้ว่ามึงโกรธที่กูแต่งเพลงให้เอิญอะ แต่กูไม่รู้ว่าวงอารีนาจะไปเล่นนะเว้ย เพลงอะไรวะ
นี่
แล้วกูก็นึกว่ามึงไม่ได้ชอบเอิญแล้วอะ
แผ่นบางมากเป็นสีชมพู นะ
มึงจะพูดอะไรอะมึงก็พูดเลย
เนี่ยแผ่นมันบาง
ห้องไปอย่างนี้ไง
ตั้งแล้ว
เฮ้ยมึงใจเย็น มึงแม่งไม่เคยแคร์ว่าคนอื่นเขารู้สึกยังไง มึงอยากทำอะไรมึงก็ทำมึงอยากชวนใคร่เข้าวงมึงก็ชวนแล้วพอมึงไม่พอใจมึงก็ไล่เขาออก
อะไรอะ ค อยๆอะอาย ใช่ไหม
มึงอยากจะเลิกเล่นมึงก็เลิกแบบนี้ไง
หายไป ละลายแล้วอ่ะ
มึงรอเสียบอยู่ตลอดเลยดิ
วางไว้บนลิ้นและละลาย รอไม่กี่นาที เราจะมานับว่า สิบวิว่ามันจะละลายทันหรือเปล่า อ่า
แต่ที่ผ่านมา
อ่า อ่า ห้า ห้า อ่า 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 อืม ฮะ ยังไม่ละลายอ่ะ สิบวิเองไม่ละลาย ดูใหม่นะ เฮค้างเฮฮะเฮเฮ เฮฮะฮะเฮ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  เฮ
แข่งรอบสุดท้ายเมื่อไหร่นะ
เฮ ยี่สิบ
อย่างนี้แล้ว
ยี่สิบ
ถ้าเขาลองนี่เราว่าดังแน่เลย
รสอร่อย
เราคนอีสานเลยอยาก เล่นเวทีใหญ่ๆอย่างนี้บ้างอะ
มันก็แบบไม่เหมือนกระดาษจริงหรอก ขนมกระดาษแท้ๆอ่ะอันนี้เป็นขนมกระดาษที่ไม่แท้ แต่มันสามารถหักได้นะ นั่นเราจะหักนะ
เป็ดมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ
นี่ หักแล้ว นี่ เห็นไหมมันหักได้อ่ะ
เราขอโทษนะเอิญ ไม่รู้อ่ะ
อืม
เราก็ยังรู้สึกกับเอิญเหมือนเดิมนะ แต่มัน
แค่นี้นะคะ
ไม่รู้อ่ะ
เราว่าเราเข้าใจแหละเป็ด
ถ้า ร้านค้าทั่วไปอ่ะร้านค้าของ
กลับไปเป็นแบบเดิมก็ได้นะ
บางที่นะ ของบางคนนะคะไม่มีแบบนี้
อิจฉาคุ้งเนาะ
มีแจกด้วยนะแต่ไม่ได้แจกท้ายคลิปนะ
เกี่ยวกับผมหรอก
แจกให้เฉพาะ เป็นคนที่อยู่วัดเลียบละกัน วัดเลียบกรุงเทพนนท์ซอยสี่สิบสาม
เป็ดเป็นเกย์ปะเนี่ย
มีแจกให้คนนั้นนะ
บ้า
โอเค ไม่ได้แจกคลิปนี้หรอก เนี่ย แจกคลิปหน้า บ๊ายบาย กรุงเทพนนท์สี่สิบสามวัดเลียบวงสว่างนะแจกให้แค่นี้นะบายจุ๊จุ๊
โชคดีนะเป็ด
ไม่ใช่คลิปนี้นะเตือนไว้ก่อนบาย บายบายค่ะเมื่อกี้ไม่ได้เป็นรูปจริงนะ ถ้าทำเงี้ย ก็ตอบแล้วก็ ขอแผ่นสุดท้ายแล้วกัน บาย